สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะกับอยู่กับตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ตรงกับเช้าวันอังคารที่สิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้ก็มาพ้อกันอยู่ตลาดนัด บ้านนาฝายเนาะตลาดแห่งนี้เปิดทุกวัน อังคารกับวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ ครับตั้งอยู่ถนนชัยภูมิตาโตน ครับใกล้ๆกับราชภัฏนี่แหละครับห่างจากราชภัฏก่อนถึงราชภัฏอยู่ประมาณสองสามกิโลนี่แหละครับมองเห็นราชภัฏอยู่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอยู่มาตลาดนัดครับตลาดแห่งนี้ก็จะปิดแล้วครับมื้อนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายแล้ว ก็จะเปิดเที่ยงนึงกับพุ่นแล้วครับ เปิดอีกเที่ยงนึงกับวันที่ห้าตุลาครับ ก็ปิดเพื่อป้องกัน โรคปากเท้าเปื่อยนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็จะมา อีกรอบนึงมื้อสุดท้ายครับมื้อนี้ครับก็จะมาฉีดยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันโรคนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมเอาพายเบื้องข้างในครับ
ตัวรถตัวมองนั่น
ครับมาอยู่กับ ช่องมาอยู่กับพ่อกับพ่อพงพ่อพงสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อพงได้มาหนึ่งโคมแม่ลูกกับ
แม่ลูกกับผู้บ่าวผู้สาว
ผู้บ่าวผู้สาวเนาะเอาตัวแม่โคมแม่ลูกนี่ก่อนเท่าไหร่นี่พ่อเปิดเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นสามห้าร้อยครับ
ราคาเปิดเตี๋ยมือสามห้าร้อยเนี่ยโอ้ตัวได้อีกทีเนี่ย
ร้อย
โอ้ยตัวตัวผู้นี่เด้เนี่ยตัวผู้ในท้ายนี่เด้
หมื่นสี่พันครับ
ตัวผู้นี่หมื่นสี่ตัวแม่นี่เด้
กับแม่ก็เท่ากัน
โอ้หนาดีเนาะ
เจ้าหัวร่นประมาณครับ
หนาดี เออเดี๋ยวไปเบิ้งข้างหน้า
ครับ
ครับเอาพ่อเบิกเบอร์ได้มันบอกก่อนเบิ้งข้างหน้าให้จะได้ไม่ต้องกลับมาอีก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
แปดสองสามหก
แปดสองสามหก ของพ่อพงเนาะอันนี้หมื่นสาม
ครับ
สองตัวนี่ตัวละหมื่นสี่เอาเบิ้งเอาครับ
สองหมื่นแปดสองตัว
สองตัวนี่ตัวละหมื่นสี่เป็นสองหมื่นแปดครับตัวรองได้อีกอยู่ ท้ายเต็มดีครับพี่น้อง ครับ เอานี่ครับดูเบิ้งแม่ลูกครับลูกกับแม่เขานี่เขาท้องไว้หมื่นสามพี่น้อง เนี่ยลูกก็เป็นสีแดงได้อล่ะพี่น้องเนี่ยตัวแดงตัวแม่ทำได้เนี่ยครับ เนี่ยครับแม่ลูกลูกตัวแม่ได้ครับห้องไว้หมื่นสาม ตัวนี้ก็เป็นพ่อผู้ครับพี่น้องห้องไว้หมื่นสี่พี่น้องเนี่ยตัวแม่ตัวแม่ห้องไว้หมื่นสี่ของพ่อพงครับพี่น้อง แข้งขาดีไงครับ ครับนี่ก็มาอยู่ข้อของห้อยดูนห้อยดูนเราได้แม่ลูกมาโคมหนึ่ง แม่ลูกนี่หมื่นหาเนาะเป็นแม่ลูกตัวเมีย เปิดไว้หมื่นหาครับเนี่ย ลูกตัวแม่ครับลูกงามๆเนี่ยครับเบิ้ง เป็นแม่ลูกปะเนี่ยครับให้ดุนเรามา
ซื้อซอยนี้นะครับเด้อพอได้
พอได้ เอาไปซื้อปุ๋ยมือเนี่ยบ่ได้ไปแต่งบ่ได้ไปแต่งเมียเจ้ <laughs> เมียได้แต่งแล้วเนาะ เมื่อที่แล้วอ่ะเอาไปซื้อปุ๋ยบ่ตอนเนี่ย หมื่นหาครับหมื่นหา
เรื่องเงี้ยเนี่ย
ลูกตัวแม่ลูกที่เท่าไหร่ครับน้อยห้อยเนี่ย
ที่สอง
ลูกที่สองเนาะอันนี้ผู้สาวนี่เก้าพันดิเนี่ยไอ้เก้าพันมาถึงหมื่นพี่น้องเนี่ย สาวน้อยเก้าพันมาถึงหมื่นครับ
ต่อได้ส่งฮอดบ้านครับ
ต่อได้ส่งฮอดบ้าน
แต่ว่าท่านไปส่งแล้วห่อข้าวเหนียวให้ในเด้อค่ะครับ
เออ ข้าวเหนียวก็สิ้นสิ้นตอนเนาะ
ครับ
อืมที่ตอนก็ได้ประเด็กบองก็ได้เนาะ
เด็กบองก็ได้
ห่อเขาส่งทางน้ำ <laughs> ราคาถูกเนาะให้เนาะต้องส่งเขาเนาะ
แม่นครับครับถูกเลย
เออ
โทรบอก
อันนี้ครับแม่ลูกครับ นี่ครับตัวนี้เก้าพันครับตัวนี้ เราเปิดไว้ก็พอเก็บอยู่ได้แล้วครับเนี่ยงามของเราอยู่เป็นงัวตัวเมียครับ สาวน้อยตัวเมีย หูก็ กลางๆจากน้อยพี่น้อง เอาของให้ดุลครับโทรหาเราเด้อครับเด้อ ห้อยดุลผมยังไม่ได้ถามเบอร์เจ้าเล็บเบอร์ใดอะ ยังไม่ได้ถามเบอร์อยู่เบอร์ใด
แม่นบ่
แม่นเอาบอกเบอร์นะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดห้อยดุลเนาะ
ครับผม
ครับผมห้อยดุลเพื่อนเจ้าของเป็นของตลาดนัดบ้านบ้านข่าวน้ำพี่น้อง เมื่อนก็จะเปิดอีกนัดหนึ่งนะพี่น้องเด้อไปกันมื้ออื่นมาสุดท้ายไปรถ
หลังจากนั้นวันที่สี่ด้วยครับพ่อกัน
แล้วก็ได้ หลังจากนั้นกับพ่อกันวันที่สี่แต่มื้ออื่นเปิดอยู่ครับมื้ออื่นเปิดอีกนัดหนึ่งอยู่ ครับพอได้บอกข่าวเล่าแจ้งกับนายห้อยเฮาครับผม มื้ออื่นพ่อกันอยู่บ้านมันข่าวอีกนัดหนึ่งหลังจากนั้นก็ปิดยาวครับวันที่
ครับ
สี่ตุลา
หลังจากตลาดก็ไปหาเจ็บต้นไม้ขายท่าก่อนครับ
ครับไปเก็บน้ำไม้ไปเผาน้ำไม้ก่อนเพิ่นว่าเอาน้ำไม้ก็ได้ขายครับ
เออเจ็บเห็ดเจ็บยังก็ได้
อ่าครับตลาดแห่งนี้ก็ปิดมื้อนี้กับมื้อสุดท้ายที่กันครับผมพักพักโลกพักโลก ครับอันนี้ก็ของห้อยดุลอีกอันนึง
เอาเข้าปากเลยนะครับด้วย
เปิดไว้เท่าไรก็ห้อยดุลแม่ลูกตัวเนี้ย
ด้วยหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับไปส่งถึงบ้านครับพี่น้อง ส่งถึงบ้านแล้วก็ขอเขาห่อน้ำมาท่านว่าฝากส่งทางน้ำท่าน
เพราะว่าง้อมันถือเราขอเข้ามากินน้ำทางครับ
อ่านะครับเราว่างัวมันถูกขอเขามากินน้ำทางท่านไม่เติมน้ำมันท่านกำไรมันนะ
เอาผู้เบา มือนี้ที่บริหารเมียให้เบาเด้อมาไก่ด้วย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องเนี่ยของให้ดุลครับอีกตัวนึงครับ
แม่แท้วะ
เราเอามาสองคันมือนี่ครับผม
แม่เท่าไหร่ แม่ก็หมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยครับ
นี่ครับของให้ดุลครับโทรหาเราเด้อครับเด้อบริษัทหายไว้ตามนั่นแหละครับ เราเอามาสองอัน กับสิบเจ็ดห้าร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับคู่นี้ครับ เอาขอขอให้ได้ขายครับให้ดุลขอบคุณครับ อยู่กับข้อของหอยยาหอยยาสวัสดีครับผม หอยยาได้แม่ลูกมาเนาะมือนี่เนาะ
แม่ลูกมามั่น
โอ้เนี่ยแม่เขาอะ แม่ลูกงามๆเนาะเป็นลูกตัวที่ใดห้อยยาเนี่ยเหรอ
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะแม่เขาสีได้ทับยังเนี่ยเหรอ
ยังครับบ่ทันได้ทับดอก
ยังดอกเนาะ โอ้หางดีเนาะว่า
ห่าง
หางจับพ่อยาวแม่เขาสูงหลายปานใดเหรอ
สูงร้อยสี่สิบกิโลครับ
เนาะมีอยู่เนาะ
ครับมีอยู่
ยี่สิบบวกลบลูกเด้เนี่ย
ลูกตัวผู้
ลูกผู้ ลูกผู้โอ้แดงดีเนาะแดงปื๊ดเลยเป็นพ่อพันธุ์ได้ผู้ใดเนาะ
เป็นพ่อพันธุ์ได้
อืมเปิดเท่าไหร่เอา
เปิดไว้สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเอาบอกเบอร์ให้ผมนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
หกห้าสี่แปดครับ
หกห้าสี่แปดห้อยยาเนาะลูกเขานี่เป็นลูกทับหลอดนะลูกอย่างนี้ฮะ
ทับหลอดครับมันถึงหาใบบ่เห็นหรอก
อืมเนาะโครงสร้างเบิ้งโครงสร้างเอาเนาะ
ครับแม่น
อืมสีแดงดีเนี่ยครับแม่เขา เอาเดี๋ยวเบิ้งรายละเอียดทีนึงครับ อืมแข้งขาดีเด้เนี่ยห้อยดีเนาะ แข้งแข้งขาเนี่ยลูกมันนะ
จากแม่นไม่หรอก มันประมาณนี้
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะห้อยยาเนาะตัวนี้เนาะแม่ลูก เป็นราคารองได้ห้อยนะครับเด้อเดี๋ยวต่อได้อีกอยู่ เป็นแม่ลูกครับ แม่ลูก คนท้องไว้สองหมื่นกว่า อืม
เนี่ยเอาเดี๋ยวไหม เรื่องกินยานี่เมียงมัน
อืม
ยา เจ๊ยาอย่างกลัวให้ตอกเบิด
นี่ครับบามันสาวขาวโบ๊ะเลยเนาะ เพชรดำ ห้องไว้เท่าไหร่บู้เนี่ยครับ อะไรครับตัวไหนครับ ตัวผู้ตัวแม่ครับวันนี้ก็
แล้ว
งัวกำลังเริ่มเข้ามาพี่น้อง
เปลี่ยนเลือดเปลี่ยนเลือดต้น
ตลาด ชุมชนนะพี่น้องเด้อ
สองสามมือเจ้า
ครับ ไทยบ้านในห้อยก็เอางัวมาหลายครับแต่ตลาดแห่งนี้จะปิดมื้อนี้ครับมื้อนี้ปิด
เกี่ยว
ปิดมื้อนี้เปิดวันที่ ฮอดวันที่ห้าตุลานะครับเด้อห้าตุลาจะเปิดครับพี่น้อง
ดอกแข็งมันไปยังไอ้ไข่
ปิดเพื่อระงับยับยั้งการระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยพี่น้อง
แต่ว่าของเขาวันที่สี่มันสมวันพุธพอดีแล้วเนาะ
แมน
เปิดอ่ะ
แมนพอดีเลย ขั้นบ้านบ้านหน้าฝาเอ้บ้านบ้านขาวนะเปิดวันที่สี่วันพุธพอดีสี่ตุลาเปิดพอดี
เขาบ่ปิดแล้วเขาปิดเขาก็ได้ปิดนะเปิดแม่น
เขาก็เปิดย่างเดียวรบอย่างเนาะของเขาตลาดที่
ญาติเขาเปิดแม่นที่หมื่นวะ
<laughs> เอาเอาเอา เออ เอามาเบิ้งที่นี่ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ ของพ่อหมานเหรอวะเนี่ยฮะ โอ้นี่ของพ่อหมานถ้า เชลลี่ สายไทยสายไทยสายบามัน บามันหูสัน
โอ้แปลอยู่บ้าน
เอาไทยบรรยากาศของพ่อหมานครับบามันหูสันครับ
เจ้ามาเนาะอยู่กับหางมันน่ะ ได้กันขังวะ
ประมาณเท่าไหร่ก็คือตัวนี้เหรอประมาณนี้ครับผมเท่าไหร่ก็ตัวนี้เหรอ
โอ้ผมมาเดียวแปดพันหาไหม
แปดพันหาราคาห้องเนาะโอ้สีแดงแดงไว้วงติแดงไว้ที่ติ
แมนแมนครับ
เออครับ
แดงดีสีบ่ตก
แดงดีสีบ่ตก
ครับ
แปดพันหาเนาะเป็นราคาห้องเนาะประมาณเนาะ
แมนครับแมน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เป็นบามันหูสั่นพี่น้องเด้อเนี่ย
แมนแมนประมาณครับ
แดงดีสีไม่ตก เบื้องหนังเขาพูดล่ะ
โอ้หนังไม่ต้องห่วง
กินเข้าไปนี่อย่าอันลังเปียลังเปียงเนาะประมาณเนาะ
แมนแมน
อืม
หนังดีโพด
แม่นพูดล่ะ แปดพันห้าเนาะประมาณเนาะ
ครับครับ
เอาความนี้เบื่อปะ
ไปเลี้ยง
โอ้มีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวจำไม่ได้ โอ้นี่เอา
จำหัวมันละเอามีมีใบอยู่อ่ะ <laughs> ผมคนนึงก็ขี้ลืมอ่ะ
แมนแมน
เอานี่ครับเบอร์เด้อของประมาณเด้อครับโทรหาเรา
กับบ่แม่นไทยแท้แม่นดอก
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง
พ่อมันก็เป็นบามันนี่ล่ะ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าครับ
ครับ
อยู่นี่ก็มีอยู่บ้านก็มีเนาะประมาณเนาะอยากได้แนวใดก็โทรหาเราเอาครับเนี่ยครับมีทุกอย่าง
หลายหลายบ้านหลาย
มักตัวนี้ก็โทรหาตัวนี้ก็ได้ครับนี่
แม่นเป็นดิด พ่อเป็นบามัน
ผู้เฒ่าแล้วเลยสิ
ห้าสิบบาท เอาพ่อกับพ่อแหล่พ่อแหล่สวัสดีครับ อันนี้ก็เอื้อนสายนังพ่อเนี่ย
ครับผม อันนี้แมวเนี่ยกัดครับ
เออแม่มันกัดตัวขาวคนเดียว
แม่กัด ตัวขาวนั่นอันเป็นเป็นไทยพื้นบ้าน
โอ้เนื้อแขนเอาต้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สายเนื้อเนาะ
แมน
โอ้ยสายสายเขาเรียกว่าสายอันซอยซอยเดี๋ยวสายซอยชู
ถึก ถึกครับ ครับ
<laughs> เอาเอา
สายจุสายจุ
เออเอาครับผมเอาเปิดเท่าไหร่เนี่ยพ่อสองตัวเนี่ย
เปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยครับถึงคู่น่ะให้สองตัวไปเลย
หมื่น หมื่นสามพันห้าร้อยเนาะครับเอาไปเลี้ยงก็ได้เนาะพ่อเนาะปล่อยฟาร์มก็ได้เนาะ
ครับ ครับ เอาไปเลี้ยงก็ได้
กินหญ้าดีพ่อมเนาะ
คุณ
คุณเนื้อดีครับ เอาพ่อเลยบอกเบอร์เนี่ยนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
ศูนย์ห้าสองห้า
ศูนย์ห้าสองห้าพ่อแหล่เนาะ
ครับ
มันแก้วนะพ่อเนาะ
ครับ
งอแก้วมันลอยเนาะนี่เนาะ
หัวได้อายุแล้วครับ
เออครับไปเลี้ยงก็อ้วนตึ๊บขึ้นเลยเนาะพ่อเนาะครับปล่อยใส่หญ้าเนาะ
อ่าครับ ครับ
เป็นเครื่องตัดหญ้า
ครับ
เครื่องตัดหญ้าน้ำสวนเด้อเนี่ยสวนสวนยางพาราเนี่ยโอ้ดีทั้งเนี่ย เครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กเนี่ยครับ
แล้วเนี่ยตามไม่ใช่ตำรวจทุกว่าเรายังไปเห็นวัดตายอยู่เออ
ตัวละหกพันห้าครับ
เราไปให้เขายังละห้าร้อยเขากับบ่ขายเรา
หกพันเจ็ดร้อย ห้าสิบบาท
แล้ว ตามาเกินหมื่นแล้ว แมน ขันเสียตานั่นโชคมันตลอด
<laughs> อืมเนี่ยครับ แม่ลูกเท่าไหร่ให้ให้ออกคนว่องไว้นะ
เพิ่นว่าสี่พันสี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่าเดี๋ยวบ่ฮู้เท่าไหร่กว่าเท่าไหร่บ่ติ
ว่าเท่าไหร่บ่รู้
ของพ่อสู้บ่ติ
ครับ
ตัวขาวนี่ได้ฮู้บ่เนี่ย
บ่รู้ราคาครับ
อืมเอาเอาเอาไทยเบิ่งซื่อๆเลยเนาะเจ้าของบ่อยู่ เนี่ยครับเพิ่นห้องไว้สี่หมื่นกว่าว่าซั่นครับแม่ลูกลูกตัวลูกตัวไหนอ้อยออฟ ลูกผู้ลูกแม่วะ
มึงเนี่ย
ลูกแม่เนาะเออเนี่ยครับถ้าให้เบิ่งครับเทียบราคาเบิ่งนะพี่น้องเด้อเนี่ย เพิ่นห้องไว้สี่หมื่นดอกครับมีราคาขายอยู่ แม่ลูกเตี่ย
แม่ใช่ไหม
แม่ไทยบ่บ่เห็นเจ้าของเขาไปถามเขาดูเว็บ
ผู้ละปลาสูเราอยู่
อยู่ปาสุเพื่อ
หน้าบางวัดเลย
เอานี่ราคาเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับนี่นี่เบิ้ง
ได้กำไรหรือ
อืม
เดียวรอหาพันพวกนี้ ครับ แล้วก็หาหาไว้ได้ที่วันมันขายบ่ได้มันกำไร แม่นี่วายไทยไงเอาสวมหัวเลยหัวทุ่มน่ะ ไงแท้เลย ตัวสองพัน
ครับมาอยู่กับของไฮเวฟไฮเวฟสวัสดีครับผม ไฮเวฟได้มาสองตัวเนาะมื้อน่ะ โอ้ผู้เขาเลี้ยงเขาคุณด้วยเนี่ย
เนี่ยก็ได้
เนี่ยก็ได้ได้ทุกร้อยเนาะเขาคุณเขาเก็บก็ได้ตัวเท่าไรเนี่ยห้อยตัวนี้
สี่พันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวละเนาะ ทั้งเท่ากันเลยมันบ่
ครับ
อืม หมื่นสี่พันห้าร้อยอู้เรื่องนานดีเนาะ เอาบอกเบอร์ในห้อยมา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่ห้อยเวฟเนาะอ้าวครับผมตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยครับเราห้องไว้ครับพี่น้อง หนาดีอยู่ของเราอยู่ครับสูงก็ประมาณร้อย สามสิบห้าบวกขึ้นแล้วครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม หมื่นสี่พันห้าร้อยครับของไฮเวฟ
ว่า แม่บอก เจ้า เจ้า ท้องเดียว